ชมพู่ฝากถึงไอซ์โทรมาปรึกษาได้ถ้ามีปัญหา ถือเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนมกันมานานสำหรับชมพู่ อารยา และไอซ์ อภิษฎา ล่าสุดสาวไอซ์กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกกับสามีชาวฝรั่งเศส ในฐานะรุ่นพี่ที่เป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว สาวชมเลยถูกถามว่าได้มีให้คำปรึกษากับสาวไอซ์บ้างหรือไม่ ซึ่งแม่ชมบอกว่าตั้งแต่ที่มีข่าวไอซ์ท้องออกมา ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย แต่มีการส่งข้อความมาคุยกันบ้าง ส่วนมากเป็นเรื่องคนท้อง จริงๆชมรู้ว่าแม่ใหม่จะมีความโอเวอร์เวลไปด้วยข้อมูลของคนท้อง คนนั้นพูดแบบนั้น คนนี้พูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าสงสัยอะไรเราจะช่วยแชร์ให้ เท่าที่เราแชร์ได้แล้วกัน ไม่ได้อยากใส่เขาแบบเยอะๆ บางทีฟังเยอะแล้วก็แบบบ้า เรื่องแบบนี้ถ้าไม่มาถามเราก็จะไม่แจ้งไปบอกเขา เพราะว่าทุกคนก็มีเวของตัวเอง บางทีมีคนมาบอกเราว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ ทำไมไม่ทำแบบนี้ เรายังกรอกตาเลย เพราะฉะนั้นก็ใจเขาใจเรา แต่เอาเป็นว่าโทรมาปรึกษาได้